สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของแม่หมอลูกแก้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาต่อจาก episode ที่แล้วเลยนะคะ เรื่องของวันสำคัญที่เหล่าแม่มดฉลองนะคะ อย่างที่ได้กล่าวไปใน อี พี ที่ สิบห้า เนาะว่าวันสำคัญที่เหล่าแม่มดฉลองเนี่ยจะมีทั้งหมด แปด วันนะคะ ใน อี พี ที่ สิบห้า เนี่ยเราพูดไป สี่ วันแล้วนะ ก็จะเหลืออีก สี่ วันนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันต่อว่า สี่ วันที่เหลือเนี่ยคือวันอะไรนะคะสำคัญยังไง แล้วทำไมถึงต้องฉลอง มาเริ่มจากวันแรกเลยนะคะ แม่หมอลูกแก้วอ่านว่า Beltane นะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหม สะกดเป็น B E L T A N E นะคะ Beltane คือวันเริ่มต้นแห่งความสุขของเดือนพฤษภาคมค่ะ เป็นการฉลองเทศกาลแห่งไฟ จะมีขึ้นในวันที่หนึ่งพฤษภาคม จะมีการเต้นรำและการละเล่นรอบกองไฟในสมัยเก่านะคะ ชาวเซลติกเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับเทศกาลนี้โดยการบูชาเทพเจ้าที่ให้ชาวเซลติกเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับเทศกาลนี้โดยการบูชาเทพเจ้าที่ให้ผลทางด้านความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีการถวายของนะคะ รวมถึงการบูชายัญสัตว์ให้กับเทพเจ้าด้วยนะคะ จะเป็นช่วงแห่งการเฉลิมฉลอง การมีความสุขกับสุขภาพและความอุดมสมบูรณ์ความแข็งแรงของร่างกายนะคะ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของปีที่ผ่านมาตลอดทั้งปีเลย คนในบางศาสนาเนี่ยจะฉลองเทศกาลนี้เพื่อรำลึกถึงบรรพบุรุษของพวกเขา พิธีกรรมของเทศกาลนี้มักจะมีความเกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ ความสุขนะคะ แล้วก็จะมีการเต้นระบำรอบเสา เสาเนี่ยจะเป็นเสาเมโพ ตัวเสาเนี่ยจะเป็นเสาทรงสูง จะตกแต่งด้วยดอกไม้แล้วก็ริบบิ้น พวกนักเต้นเนี่ยจะเป็นคนประดับประดาเสานี้ขึ้นมา แล้วก็จะมีการเต้นล้อมรอบตัวเสานี้นะ เป็นเหมือนการเฉลิมฉลองในวันนี้ของคนสมัยโบราณอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งในความเชื่อของวิคค่าเนี่ยมีอีกหนึ่งความเชื่อคือจะเป็นวันที่เหล่าวิคค่าเชื่อว่าราชินีแห่งฤดูหนาวเนี่ยได้กลับขึ้นครองอำนาจสูงสุดอีกครั้งนะคะ หรือในบางความเชื่อของเหล่าวิคค่าเนี่ยก็จะเป็นความเชื่อว่าในวันเบลเทนเนี่ยเป็นวันสำหรับ fairy เพราะเป็นช่วงเวลาแห่งการปลูกดอกไม้และการเพาะพืชพันธุ์ ในสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าชาวบ้านจะเข้าสู่อาณาจักรของ fairy ได้นะคะ จะเป็นอะไรที่อันตรายมาก ถ้าเกิดว่าเราจะเข้าไปอาณาจักรของ fairy และเราไม่ใช่วิคค่าสาย fairy เนี่ยหรือเราเป็นปุถุชนธรรมดา เราไม่ได้ศึกษาเหล่าแม่มด ไม่ได้เป็นวิคค่าไม่ได้ศึกษาอะไรพวกนี้ การจะเข้าไปในโลกของ fairy เนี่ยอันตรายนะ แถมถ้าจะเข้าไปเนี่ยเรายังต้องได้รับการยอมรับหรือการชื่นชมนะคะ จากเหล่า fairy ด้วย แต่การยอมรับหรือการชื่นชมจากเหล่า fairy เนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำความดีทำประโยชน์ต่อธรรมชาตินะคะ ถ้าหากว่าทำในสิ่งนี้ได้แล้วพวกเหล่า fairy พวกภูตต่างๆเขาเห็นตัวภูตตัวเล็กๆพวกนี้เขาเห็นว่าเราทำคุณงามความดีกับธรรมชาตินะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ยเข้าไป ในโลกของ fairy นะคะส่วนชาวโบราณนะบางคนนะคะจะมีการฉลองเทศกาลนี้ด้วยการปลูกและหว่านเมล็ดพืชเพราะเขาเชื่อว่าการที่ต้นไม้เจริญงอกงามและออกดอกในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยจะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์นะคะเป็นสัญลักษณ์ของการกำเนิดเติบโตและความตายหรือการเกิดใหม่บนผืนแผ่นดินโลกมีความเชื่อว่าถ้าหากว่าใครต้องการสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับชีวิตความสุขสมหวังให้กับชีวิตเนี่ยหรืออยากที่จะมีเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะขอเพียงแค่มีความสุขเพลิดเพลินนะคะกับการนั่งมองสวนหรือว่าจัดสวนให้สวยงามในวันเทศกาลนี้นะจะนำมาซึ่งความสมบูรณ์ความสุขและหญิงที่อยากตั้งครรภ์สามารถอธิษฐานได้ด้วยนะคะว่าอยากตั้งครรภ์จะมีสิทธิ์ที่จะตั้งครรภ์ได้ในวันนี้นะในวันนี้เหล่าแม่มดเนี่ยจะร่ายเวทมนต์เกี่ยวกับของขลังหรือร่ายเวทมนต์ใส่ต้นไม้ให้เกิดความอุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองได้เช่นเดียวกันมาต่อกันที่วันสำคัญวันถัดไปเลยนะคะเป็นวันที่น่าสนใจวันหนึ่งเลยนะแม่หมอเรียกว่าลิท่านะคะสะกดเป็น L I T H A นะคะหรือเป็นวันสำคัญที่สมัยโบราณนะคะเขาจะรู้จักกันในนามวันมิดซัมเมอร์ซึ่งการฉลองมิดซัมเมอร์เนี่ยยังมีมาถึงปัจจุบันนี้นะเป็นการฉลองฤดูร้อนนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าชาวไทยอย่างเราเนี่ยที่ไม่เคยขาดแสงอาทิตย์มาก่อนทั้งชีวิตนะถ้าเกิดว่าเราจะออกมาจัดงานเทศกาลเฉลิมฉลองท่ามกลางแสงแดดจัดๆเนี่ยก็ให้ระวังนะคะว่าคนเขาจะหาว่าสติยังไม่ค่อยโอเคกันเท่าไหร่นะเพราะว่าช่วงเวลาแห่งการฉลองมิดซัมเมอร์เนี่ยจะอยู่ช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง เดือนมิถุนายนนะคะส่วนใหญ่แล้วคนที่จะฉลองเทศกาลนี้จะเป็นแถบยุโรปเหนือพวกสแกนดิเนเวียนะคะยุโรปเหนือหรืออเมริกานะแต่อเมริกาเนี่ยก็คือจะเห็นค่อนข้างน้อยนะคะวันเทศกาลฤดูร้อนเนี่ยที่เขาต้องฉลองกันทันทีอ่ะเพราะมันเป็นอะไรที่น่ายินดีมากเพราะว่าเมืองหนาวเนี่ยมันเป็นอะไรที่หาความร้อนยากนะคะพอพระอาทิตย์มาทีนึงเนี่ยมันจะต้องฉลองนะคะและมีความเชื่อด้วยนะคะว่าประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนหรือ ยี่สิบสอง มิถุนายนเนี่ยดวงอาทิตย์จะขึ้นถึงจุดสูงสุดบนฟ้านะคะเขาเรียกว่าเป็นวันที่ยาวนานที่สุดของปีด้วยชาวโรมันเนี่ยจะฉลองเทศกาลนี้โดยการแสดงความเคารพนับถือให้กับภรรยาของซูสในแง่ของชาวโรมันเนี่ยเขาจะเรียกเทพซูสว่าจูปิเตอร์แต่เป็นองค์เดียวกันแล้วภรรยาของซูสเนี่ยคือเฮราแต่ในโรมันเนี่ยเขาจะเรียกว่าจูโน่ซึ่งในเทศกาลนี้ชาวโรมันเนี่ยเขาจะแสดงความเคารพต่อองค์จูโน่ที่เป็นภรรยาของจูปิเตอร์นะคะซึ่งมีความเชื่อว่าจูโน่เนี่ยเป็นสตรี แห่งการคลอดบุตรการตั้งครรภ์นะคะ โดยในช่วงเทศกาลนี้จูโน่เนี่ยจะให้พรกับผู้หญิงให้เกิดมีการตั้งครรภ์ขึ้น หรือจะให้พรกับผู้หญิงที่ในช่วงนั้นมีรอบเดือนนะคะ เหล่าผู้หญิงก็จะได้รับการอวยพรจากจูโน่เนาะ แถมในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย เนื่องจากว่าจูโน่เนี่ยชื่อของเธอเนี่ยคล้ายกับคำว่า June ก็คือเดือนมิถุนายน คนโบราณส่วนมากจะนิยมแต่งงานกันในเดือนมิถุนายนค่ะ เพราะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ได้รับการอวยพรค่ะ ได้รับการอวยพรจากเทวีจูโน่อย่างแท้จริงนะคะ ลิท่าเนี่ยในสมัยก่อนนะคะ เป็นที่โต้แย้งกันในกลุ่มเหล่าพาแกนก็คือศาสนาโบราณเนาะกับเหล่าวิคค่าสมัยใหม่นะคะ เนื่องจากมีการถกเถียงกันว่าจริงๆแล้วเทศกาลมิดซัมเมอร์เนี่ยเป็นเทศกาลที่เหล่าวิคค่าหรือพาแกนโบราณควรจะเฉลิมฉลองกันจริงไหม เป็นหนึ่งในซับบาทที่ควรฉลองหรอ เป็นเทศกาลที่เราต้องฉลองด้วยหรือเปล่า ซึ่งมันมีการบันทึกไว้นะคะว่าได้มีการนำเทศกาลมิดซัมเมอร์เนี่ยมาเป็นหนึ่งในสิ่งที่เหล่าวิคค่าต้องฉลองในช่วงยุคกลาง ภายหลังจากนั้นเนี่ยเหล่าวิคค่าและพาแกนยุคใหม่เนี่ยก็เลยเลือกที่จะฉลองเทศกาลลิท่าหรือมิดซัมเมอร์มาจนถึงปัจจุบันนี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะเฉลิมฉลองเทศกาลนี้นะ แนะนำว่าถ้าเกิดพวกคุณมีลูกนะคะ ให้พาลูกๆเนี่ยออกไปวิ่งเล่นในสวนหน้าบ้านนะคะ หรือว่าจะสาดน้ำกันคล้ายๆเทศกาลสงกรานต์ก็ได้ แต่ว่าที่เมืองนอกเนี่ยเขาจะนิยมเปิดสปริงเกิลนะคะ เพื่อให้เป็นเหมือนน้ำพุออกมาแล้วให้เด็กๆวิ่งผ่านน้ำพุนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองหรือว่าเต้นระบำกันรอบน้ำพุก็ได้นะคะ เป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลนี้ แล้วตกบ่ายแก่ๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะนั่งกินบาร์บีคิวกันในครอบครัวค่ะ ในช่วงเทศกาลนี้นะ เหล่าวิค่าหรือเหล่าผู้ร่ายเวทนะคะ จะเป็นช่วงที่เหมาะกับการร่ายเวทเกี่ยวกับความรักนะคะ เพราะว่าเดือนมิถุนาเนี่ยเป็นเดือนของการแต่งงานแล้วก็ครอบครัวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะว่าเทศกาลเนี้ยมันคือเทศกาลที่เขาฉลองกันแบบไหนกันแน่ แม่หมอลูกแก้วแนะนำนะคะ ให้ไปดูหนังเรื่องนี้เลย หนังชื่อว่า Midsummer นะคะ สะกดเป็น M I D S O M M E R เดี๋ยวขึ้นรูปโปสเตอร์หนังไว้ให้ด้วยนะ เป็นหนังของปี สองพันสิบเก้า นะคะ ออกแนวหลอนๆนิดนึงนะ เพราะในหนังเนี่ยจะให้เราเห็นเลยว่าเขาฉลองเทศกาลฤดูร้อนกันจริงจัง และมีเรื่องของการตั้งครรภ์กันจริงจัง และในหญิงสมัยนั้นเนี่ยคืออยากตั้งครรภ์ถึงขั้นทำพิธีกรรมโบราณนะคะ ในเรื่องของการเอาของลับไปใส่ในอาหารให้ผู้ชายกิน มีขั้นมีผมมีขนติดที่ฟันกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ แนะนำว่าถ้าใครสนใจอยากรู้เทศกาลนี้เป็นยังไงไปดูนะคะ หนังเรื่องนี้นะ หลอนนิดนึง แต่ว่าโอเค จะได้เข้าใจมันมากขึ้น เพราะคนโบราณเขาฉลองแบบนี้กันจริงๆ ถัดมาที่เทศกาลถัดไปนะคะ ชื่อว่าเทศกาลลูนาซานะ สะกดเป็น L U G H N A H A D H นะคะ จะฉลองการเก็บเกี่ยวครั้งแรกในวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ มันถึงเวลาแล้วนะคะที่เหล่าแม่มดจะต้องเก็บเกี่ยวในสิ่งที่เราหว่านไปนะคะ วิค่านะคะเฉลิมฉลองเทศกาลนี้ด้วยการอบขนมปังที่มีสัญลักษณ์ขององค์เทพนะคะ และจะกินเข้าไปซึ่งเป็นสัญลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์และสำคัญยิ่งของเทศกาลนี้นะคะ ชาวไอริชนะเรียกเทศกาลนี้ว่าลูนาซาเทศกาลนี้มีที่มาจากการเฉลิมฉลองเทพลูก ดูเหมือนว่าชื่อนี้จะถูกปรับเปลี่ยนใหม่โดยเหล่าวิค่านะคะ เหล่าวิค่ากล่าวว่าเทศกาลนี้เป็นเทศกาลที่เกี่ยวข้องกับ August Eve หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าลัมมาส มันมาจากคำว่า Love Mass นะคะ มันเป็นเทศกาลที่เกี่ยวข้องกับผืนแผ่นดิน การขอบคุณพืชพันธุ์ธัญญาหาร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเก็บเกี่ยวครั้งแรกนะคะ มันเป็นเหตุผลว่าในสมัยโบราณเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับการเก็บเกี่ยวธัญพืชกันมากๆ แต่ในยุคสมัยใหม่เนี่ยคนเรามักจะลืมความยากลำบากของบรรพบุรุษที่ต้องอดทนลำบากเรื่องการเก็บเกี่ยวนะคะ กว่าจะเก็บเกี่ยวธัญพืชมาได้ กว่าจะเอามาทำเป็นขนมปังได้ มันใช้ความเหนื่อยนะคะ แต่ในปัจจุบันเนี้ยเราอยากได้ขนมปังเราก็ไปซื้อได้เลยง่ายๆเนาะ ปัจจุบันนี้วิค่าก็เลย celebrate หรือเฉลิมฉลองเทศกาลนี้เพื่อรำลึกถึงการเพาะปลูกในสมัยก่อนนะคะ โดยการเฉลิมฉลองเทศกาลนี้เหล่าวิค่าเนี่ยจะเคารพบูชาบรรพบุรุษ แล้วก็ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ที่มีในชีวิต ขอบคุณสำหรับอาหารบนโต๊ะ ขอบคุณสำหรับลัมมาสหรือ Love Mass นะคะ ซึ่งมันหมายถึงช่วงเวลาของการเกิดใหม่และการเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยนะคะ ในเทศกาลนี้เนี่ยเราสามารถตกแต่งบ้านตกแต่งภายในบ้านของเรานะ ได้ด้วยของที่มาจากธรรมชาติพวกธัญพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคียวเกี่ยวข้าว หรือเสือโคร่งนะคะ มันเป็นสัญลักษณ์ของฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะ เราจะใช้องุ่นมาตกแต่งบนโต๊ะ หรือจะใช้เป็นพวงองุ่นเลยก็ได้นะคะ จะตกแต่งโต๊ะหรือโต๊ะหมู่บูชาเรานะด้วยธัญพืชนะคะ ข้าวสาลี หรือชามใส่ข้าวโอ๊ตก็ได้ มีการนำข้าวโพดมาตกแต่งเป็นตุ๊กตาแล้ววางไว้บนโต๊ะกินข้าวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ เรามาถึงเทศกาลสุดท้ายแล้วนะคะ เทศกาลนี้นะคะ แม่หมอเรียกว่าเมบอน ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม เมบอนเนี่ยเป็นเทศกาลเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวเหมือนกัน จะมีในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กันยายนของทุกปีนะ บางที่เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ฉลองยาวไปเลยนะคะ ถึงซาวีนในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม กล่าวกันว่าในยุคสมัยก่อนพืชพันธุ์หลายอย่างจะถูกเก็บเกี่ยวในช่วงนี้ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมเข้าสู่ฤดูหนาวอันโหดร้ายและยาวนาน สำหรับในยุคใหม่แบบเราเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราต้องหันกลับมาดูแลตัวเอง หรือว่าคิดทบทวนว่าตลอด แปด เดือนที่ผ่านมานะ ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึง ยี่สิบ กันยายนเนี่ยเราได้พบเจออะไรไปบ้าง เรายอมแพ้ให้กับอะไรบ้าง หรือเราสู้กับอะไรไปบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ การงาน การเรียนชีวิตนะคะ เราได้ทำตามเป้าหมายหรือแผนที่วางไว้หรือเปล่า ชีวิตเราที่วางแผนมาตลอดทั้งปีได้เรื่องสักอย่างแล้วหรือยัง เมบอน เป็นวันที่นอกจากมีไว้เพื่อเฉลิมฉลอง ยังมีไว้เพื่อที่จะให้เรารวมตัวกันเพื่อจะพูดคุย ปรึกษากับกลุ่มเพื่อนสนิท หรือกลุ่มแม่มดด้วยกัน หรือคนในครอบครัวของเรานะคะ ถึงแผนการที่เราจะวางต่อไปในอนาคต สิ่งที่เราจะทำให้เสร็จก่อนสิ้นปีนะคะสำหรับประเพณีนะ ที่เหล่าพาแกนและวิคาหลายครั้งนะมองเทศกาลนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการขอบคุณสำหรับสิ่งต่างๆที่เรามีไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์ หรือความสุขต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตรวมถึงการกตัญญูและแบ่งปันความสุขของเราให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ มีการเลี้ยงอาหารการพบเจอเหล่าเพื่อนนะ มันเป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะคะ ที่การสานสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน การเลี้ยงอาหารเพื่อนๆนะ จะนำมาซึ่งความสุขในช่วงเทศกาลนี้ หลายคนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่บ้านทางชนบทจะเฉลิมฉลองเทศกาลเก็บเกี่ยวนี้ด้วยข้อเสนอในการเลี้ยงอาหาร จะเป็นในหมู่บ้านหรือเพื่อนบ้านหรือในบ้านเราก็ได้ มีการเชิญเพื่อนบ้านเข้ามารับประทานอาหารในบ้าน แต่ว่าสิ่งที่นำมาปรุงอาหารเนี่ยจะมาจากธัญพืชนะคะ ที่เราปลูกที่เราเก็บเกี่ยวมา รวมถึงมีการนำธัญพืชมาทำเป็นขนมปัง หมักเบียร์หรือหมักไวน์นะคะ แล้วร่วมรับประทานอาหารร่วมกันเฉลิมฉลองเทศกาลนี้ด้วยกัน เป็นยังไงบ้างหมดไปแล้วนะคะ ทั้งหมด สี่ เทศกาลใน episode นี้รวม สอง episode เป็น แปด เทศกาลนะ หวังว่าหลายๆคนที่ศึกษาวิคานะคะ หรือเริ่มต้นฝึกหัดการเป็นแม่มดยุคใหม่นะ จะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ใครมีคำถามสงสัยอะไรนะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะ เดี๋ยวแม่หมอมาตอบให้ทุกคนนะคะ ฟังมาถึงตอนนี้แล้วต้องขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตามช anel ของแม่หมอลูกแก้วมากัน เดี๋ยวเราจะมีมาอัพให้ฟังเรื่อยๆนะคะ ถึงสิ่งที่พึงปฏิบัติสำหรับการเป็นแม่มดยุคใหม่นะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนะคะ แล้วก็กด subscribe ช่องแม่หมอด้วย และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แม่หมออัพวิดีโอบ่อยมาก ทุกคนจะได้เข้ามาฟังกันนะ สุดท้ายนี้ทิ้งท้ายก่อนจบ episode นี้นะ ขอความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความมั่งคั่งนะคะ ความผาสุกแห่งชีวิตจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายตลอดไปนะจ๊ะ เหล่าแม่มดนะคะ Blessed be ค่ะ เจอกัน อี พี ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ